ผ่านรูหีแม่มาจิตใจพวกคุณอะ คุณหยาบกับดิฉันได้ดิฉันก็หยาบกับพวกคุณได้ค่ะ ดิฉันคุณกำลังทำ oral sex อยู่เหรอคะ พูดอย่างนี้แล้วอีอีทานนี่มันโอ้โหอ้าวพี่ขาอ้าวอ้าวพูดอีกค่ะด่าอียานอีกว้าวอ้าวใช่เหรอคะ กำลังทำ oral sex กันอยู่หรือเปล่าคะ เอาตีนเขี่ยขยงไปเอาปากพูดถึงไม่ขยงเลยเนาะไอสัตว์ ดิฉันคุณกำลังทำ oral sex อยู่เหรอคะ พูดอย่างนี้แล้วอีอีทานนี่มันโอ้โหอ้าวพี่ขาอ้าวอ้าวพูดอีกค่ะด่าอียานอีกว้าวอ้าวใช่ไม่ขยงเลยเนาะไอสัตว์ ปากพูดถึงไม่ขยงเลยเนาะไอสัตว์
เหี้ยกว่าสัตว์ค่ะเออเหี้ยกับสัตว์เหมือนกันค่ะไม่ต่างกันค่ะ
จริงอยู่ไม่หยาบ ฉันพูดแล้วแต่ต่างกันไหม
เออ
อีตาย
<laughs> เออ
อีพวกนั้นควายชื่อดำแจ๊ะควายชื่อนั่นชื่อนี่ชื่ออีเพนจันชื่ออีพัด โหยังชมเลยว่าอีตายมันพูดเก่งมันพูดดีมันพูดจริงอีตายคนจริงทำไมชมมันไม่จบข่าวมั้งจ๊ะโหนะแล้วตอนอีชาติชั่วอีสารเลวไม่รู้อีเหี้ยตัวไหนเนี่ย พูดถึงเรื่องคนข้างบ้านอย่างงู้นอย่างนี้พ่อแม่ข้างบ้านอะไรนั่นน่ะ จบข่าวไหมคะ
ยังไม่จบจะยานยานฟังนะอีอีโหมันพูดเรื่องคนข้างบ้านนะแต่อียานอีสัตว์นรกชิงหมาเกิดที่อยู่ฝรั่งเศสที่หน้าเหมือนหมาบูลด็อกอ่ะเออมันเสือกมาขยายความให้หมดเลยว่าอีเด็กคนนั้นคือใครไอ้ดุ้นนั้นคือใครไอ้โน่นนั้นนั่นแต่แต่แต่มึงไม่รู้หมดละสิว่าเขายัดกันด้วยเงินสามแสนให้แม่ไปกู้เงินมาสามแสนด้วยนั่นข่าวตามหลังมาอีกแล้วมึงรู้ไหมว่าอีข่าวชั่วๆแบบนี้ที่อีเหี้ยออสโลได้พูดที่อีสัตว์ฝรั่งเศสได้มาขยายให้อ่ะมันออกมาจากพ่อจากปากแม่มันมันเป็นพ่อแม่ประเภทไหนไอ้พ่อก็เหี้ยไอ้แม่ก็ยิ่งกว่าสัตว์นรกอีกอีแม่ที่พร้อมที่เอาหอยลูกไปขายให้คนอื่นสงสารและเพื่อจะได้เงินบริจาคงั้นหรือเปล่าอย่างนั้นใครจะเป็นเหี้ยเป็นสัตว์นรกกว่ากันคะคนที่ทำร้ายลูกตัวเองทั้งที่ยังมีชีวิตและเสียชีวิตไปนั้นน่ะไม่เรียกสัตว์นรกก็เรียกอะไรแถมยังมีอียายนอกไส้มาช่วยมาถางขากลางสี่แยกอีกว่าในช่องคลอดหลานนอกไส้มึงอ่ะมันดุ้นอันไหนยัดไปมันเจ็บกว่าไหมคะทุกคนจุ๊กกรึเออยาวมายาวไปทุกคนวันนี้ของถึง
ดิฉันให้ดูกันตรงๆนะคะโหระพาอาการขนาดนี้นะคะ เจ้ากาลเกตเอ้ย ควักกริดออกมาแทงฝรั่ง ใครห้ามใครห้ามก็บ่ฟังกริดที่กาลเกตชักออกมา ไม่ได้แทงฝรั่งค่ะ แต่แทงเอาหีตัวเองแทงเอาหัวใจตัวเองว่าเป็นคนสารเลวขนาดไหนใช่ไหมกาลเกต เจ้ากาลเกตเอ้ยเจ้ากาลเกตเอ้ย คุณกำลังแทงใครคะในสิ่งที่คุณพูด คุณยอมรับว่าคุณเล่าเรื่องเหี้ยๆสารเลวเรื่องของพ่อแม่ข้างบ้านแต่คุณบอกว่าคุณไม่ผิดคุณไม่ได้บอกอะไรเลยคนผิดคือฉันที่ออกมาพูดตรงๆ คนพูดตรงคือผิด แต่อิสารเลวชาติชั่ว อยากด่าคนแต่ยังไม่มีความกล้าเพราะกลัวจะเข้าเนื้อนะคะ เอาหีลูกคนอื่นมาแหก ปกปิดความเน่าของหีลูกตัวเองหรือเปล่ากาลเกตคิดดูดีๆค่ะ ถ้าคุณบอกว่า อนามัยกับสาวิตรีเนี่ยเป็นไอสัตว์นรกเอาหีลูกมาขาย เพื่อขอเงินหาความเมตตา อีสัตว์ตัวหนึ่ง เอาหีลูกคนอื่นมาขาย หาแดกจาก YouTube ใครเหี้ยกว่าคะ หีลูกเขาเขาเอาขาย เขาเลี้ยงเขามาถ้าเขาเอาขายจริงๆ กับอีเหี้ยตัวหนึ่งลูกตัวเองก็แทบไม่ได้เลี้ยง เอาหีลูกคนอื่นมาขายหาแดกเอาไปเลี้ยงลูกตัวอีสัตว์ตัวไหนชั่วกว่ากัน กะไรดีนะจ๊ะ อีสัตว์ตัวไหนชั่วกว่ากัน คนเราเวลามีความทุกข์ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เขาคิดว่าเขาเชื่อใจอยากระบาย โหระพาลองคิดดูสิถ้าเกิดขึ้นกับลูกโหระพา ถูกคนในครอบครัวทำแบบเนี้ยที่โหระพาเล่านะนะถ้าเป็นลูกโหระพา ไม่รู้จะคุยกับใคร อึดอัดมันทุกข์มันร้อน ระบายเพราะรู้สึกว่าเชื่อใจ และไอ้คนที่เราเชื่อใจแม่งเอาไปเล่าให้อีเหี้ยตัวหนึ่งฟัง อีเหี้ยตัวนั้นอู้หูโกรธมึงมาเล่าทำไมเรื่องอย่างนี้มึงต้องเก็บเพราะฉะนั้นกูเล่าบ้างมึงเล่าได้กูเล่าบ้างกลายเป็นพ่อแม่ผิด คุณเป็นแม่คนไหม คุณคือหัตถาครองพิภพจบ พื้นดินพื้นฟ้าหรือเปล่าคุณใช่หรือเปล่า คุณลองคิดดูสิถ้าเป็นหีลูกคุณถูกแหกเนี่ย คุณรับรู้อยู่คนเดียวคุณเจ็บช้ำไหม มันมีบางวันมันมีบางครั้งที่แล้วคุณโดนด่าคุณโดนอะไรสารพัด ถ้าคุณอยากพูดขึ้นมาคนที่คุณไปพูดด้วยแม่งก็เอาไปป่าวประกาศอีก ไปให้อีดอกตัวหนึ่งอีชาติชั่วอีสารเลวอีหีเขียว ได้เอามานั่งพูดสั่งสอนอย่างนู้นอย่างนี้สั่งสอนคนอื่นเขา ลดปมด้อยตัวเองหรือเปล่า คิดดีๆค่ะ คุณบอกว่าฉันสารเลวที่ฉันมาแปลคุณพูดคุณไม่ได้พูดถึงใครอีห่าแก่กันจนป่านนี้แล้วนะคะในใจคุณรู้อยู่ โลกไม่รู้แต่ใจคุณรู้ไหมที่คุณพูดคุณพูดถึงใครฮะยอมรับความผิดบ้างไหมวันนี้ยังมาลอยหน้าลอยตาอีสัตว์นรกฝรั่งเศสอย่างนู้นอย่างนี้ กูไม่แคร์กับตรงนั้นค่ะ แต่มึงเนี่ยมึงเห็นเงานรก เงาสารเลวเงาสัตว์ในตัวมึงไหมมึงเห็นหรือเปล่า ถ้ามึงไม่เห็นก็แสดงออกมาอีกค่ะแสดงความเหี้ยแสดงความโกรธแสดงความเกลียดแสดงออกมาอีก มึงชักกริดมึงออกมาอีกค่ะ กริดที่มึงชักออกมามึงไม่ได้จ้วงแทงใครเลย แต่มึงคว้านหีมึงเองอีดอก ออกมาอีกนะคะ ไอ้หน้าตาท่าทางไอ้อารมณ์แบบนี้ออกมาอีกค่ะคนจะได้รู้ว่าโหระพาแม่โห เป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณ เรื่องที่คุณพูดเรื่องคนข้างบ้านมันคือความถูกต้องคุณถูกต้องที่สุดสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องมันเลิศแล้วคุณไม่สำนึกผิดเลยเนี่ยวันหนึ่ง ถ้ามีใครเล่านิทานคนข้างบ้านถ้าคนข้างบ้านคุณเล่านิทานถึงคุณลูกคุณผัวคุณ อย่ากรีดร้องนะคะ อย่ากรีดร้อง นะโหระพา เอาออกมาอีกค่ะ ไม่มีใครแผ่สันดานใครได้ดีเท่ากับตัวเองทำ ดิฉันให้คนทุกคนดู ดิฉันเข้าใจว่าเขาเกลียด เขาจะด่า จะด่าดิฉันอีปอบยานอีสารเลวอีสัตว์อีชาติชั่ว ไม่เป็นไรค่ะ แต่ตัวคุณเองน่ะ คุณเป็นแบบไหน ใจคุณเป็นยังไง คุณเที่ยวด่าคนอื่น ด่าสาวิตรี ด่าคนนู้น ด่าคนนี้ แล้วตัวคุณน่ะ ดีแค่ไหน การเอาฮีลูกคนอื่นมาทำมาหากินนี่ดีแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าไม่ได้แดกกับ YouTube อย่าบอก เพราะมันก็เห็นอยู่ พูดที่อะไรทีก็เอานู่นเอานี่มายืนโชว์ ขาย ขายนู่นขายนี่ มึงก็ขาย คนบางคนไม่ได้ขายแต่น้ำมันตับปลา ไม่ได้ขายแต่แมกนีเซียม ไม่ได้ขายแต่คอลลาเจน ขายหีตัวเอง ลูกก็ขายด้วยหรือเปล่า จัดไปอีกนะคะ ดิฉันสนุกค่ะ สนุกในการปั่นให้คนสติแตก คลิปคุณคลิปนี้ไม่ต่างอะไรเลยกับคลิปที่คุณไปยืนรับไหว้ นายตำรวจคนหนึ่ง ตำรวจนายหนึ่ง ที่มีปัญหากัน แล้วในศาลต่อหน้าศาล คุณจำสีหน้าตัวเองได้ไหมคะ คุณจำกริยาตัวเองได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ตราตรึงนะคะ ว่างๆเอาให้ลูกดูด้วย ลูกจะได้เห็น โอ้โห หน้าแม่กูนี่สุดๆ หน้าแม่กูนี่ อื้อหือ ให้อภัยเขาจริงๆ หน้าแม่กูนี่โคตรจะใจดี เป็นคนดีมีศีลธรรมมาก อย่าลืมเอาให้ลูกดูนะคะ